อยากได้ไหมเดี๋ยวโชว์สเต็ปเทพไปดูไอ้เบก
อ้าวเลยไม่ต้องคุยกัน
สเต็ปเทพไอ้เบกคนนะอุ้ยตกพี่ติวเก็บก่อนสเต็ปเทพมันต้องมีโชว์โชว์กาดหน่อยเป็นไงเทพเทพ
ค่อยๆคุยกับน้องสิน้องติว
ไอ้เบกครับ
น้องอยากได้อยากกระโดด
อยากกระโดดเชือกเหรอ ถ้าอยากอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหเห็นไหมใช่ไหมโนดโนดเงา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 อยากลงเหรอคานได้ยังคานได้ยัง เดินได้ยัง กระโดดได้ยัง ยังทำไม่ได้ โอ้โห น้ำลายไหลเลย เอเปกไม่ใช่ของกินเอเปก
ไม่ ถ้าหากว่าจะอัดหรือจะถ่ายรูปนี่เขาไม่ค่อย
เออ
รู้แล้ว พี่ติวเพิ่งเคยเห็นนะไอ้ที่บอกว่า หิวจนน้ำลายสอเนี่ย เห็นเป็นครั้งแรกแล้ว เห็นแบบชัดๆเลย ไหลออกมาเปื้อนคางเปื้อนขาอีกเลยเอเปกเอ้ยอ่าเอเปกอยากได้ใช่ไหมเนี่ยโยนทิ้งไปแล้วหายไปแล้ว